สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเสาร์วันศุกร์ที่ 16 พี่น้องครับ เดือน กันยายน 2565 พี่น้องครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดนัดโคกบือบ้าน โคกสีทองหลางครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ครับพี่น้องเบิ่งราคางัวพี่น้องเป็นไงครับ ผู้ใดนะมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายครับพี่น้องครับว่าเป็นสัตว์ว่าชัดเจนต้องการระเบิดโครงสร้างเห็นน้ำนมมันดีขึ้น หรือว่าป้องกันมดลูกทะลักครับหรือว่าโรคข้างเวลาคลอดโรคบ่ออกนะครับผมขาย CK Fort Mix ครับถุงละ390 บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับเบอร์โทรผมคือเบอร์ 081 354 7077เป็นเวลาเข้ามาพี่น้องไว้ไหนครับน้องครับวันนี้คือบรรยากาศตลาดนัดโคกบือบานโคกสีทองหลางครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออยากถ่ายคลิปตัวแรกก่อนนะครับ ขออยากถ่ายคลิปนะครับผม
ครับผม
มือนี้มาตัวครับมือนี้
มาคู่เดียวเนี่ยครับแม่ลูกเนี่ย
เอามาคู่เดียวแม่ลูกเนาะเพราะว่าตัวนี้สูงอะไรครับไอ้
143บวกอยู่แล้วครับ
143บวกเนาะ
ครับน่าจะประมาณนี้แหละ
แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ครับลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกตัวอะไรครับหัวตัวนี้
ลูกซุปเปอร์เอ็กครับมีใบมีหลอดอยู่ครับลูกซุปเปอร์เอ็ก
ฮะ ซูเปอร์เอ็ก
ครับมีใบมีหลอดอยู่
มีใบมีหลอดนะครับเนาะ
ครับผมเมื่อ3 เดือน
ฮะ
3 เดือนออกวันที่6 พฤษภา
3 เดือนเหมือนงง6 เดือนตัวซ้ำนี่แหละ
เนี่ย
<laughs> เอา3 เดือน
มันออกพฤษภา ออกพฤษภาพอดี
6 พฤษภานะครับ
ครับแมนครับ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา4 เดือน
4 เดือน 4 เดือนครับแมน4 เดือน
เอา4 เดือนนะครับตัวนี้
ประมาณนี้แหละ 3 เดือน4 เดือนนี่แหละ
ราคาครับ
ราคาเปิดไป79,000ครับ
70,000 กว่าบาททองว่างนะครับตัวนี้คือผสมไป
ครับ ครับทองว่างครับทองว่าง
ราคาครับ79,000
ครับ
ห่วยราคาคือถือแท้
ถือว่า
แม่ลูกตัวแม่พร้อมไหมครับ
แมนครับถืออยู่ดิครับ
แม่นบอ 70,000 กว่าบาท
ไม่ได้ห้องหลายครับ
บัดนี้แม่ทองว่าง
ครับผม
พี่น้องถ้าผู้ใดอันนี้ลูกมันกับประมาณเกือบ4 เดือนแล้วนะครับลูกซูเปอร์เอ็กนะครับแล้วก็แม่มันทองว่างไม่ได้ลูกตัวกับแม่มันนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนี่นะครับให้กินซีเคมิกนี่ผสมได้เลยบ่เกินเดือนหนึ่งนะครับ
แมนครับ
เบอร์ติดต่อนะครับไอ้
087ครับ
087
866
866
4741
4741
ครับผม
ไอ้ยังครับ
ทองมีครับ
ไอ้ทองมีตะกี้เอิญพออยู่ทุงนี่ผมหัวงอกแล้ว
ครับผม เออได้ดิเออได้ดิ
<laughs> เริ่มหัวงอกแล้วตอนนี้ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เอาอัน
เหลือตัวเดียว
คือเหลือหน่อยเลยพ่อ
ขายเราไหมคนเขาเอาเรา
เตี๋ย เอาพ่อมันนี่แม่ประมาณน้ำเตี๋ย
บอกเราไปเบิ้งหมูน้อย
เป็นหยัง
เขาว่าจะขายหมูน้อยให้
อันผมสิบอกข้าวพ่ออยู่บ้านหนองคองอันงัวเหยียบคนตายเขาเจ้าที่ขายอยู่7 ตัว7 ตัววันนี้มีนายห้อยไปหุ่มไว้ให้เพิ่น100,000ถ้าพ่อให้เพิ่น150,000พ่อเสียได้เดี๋ยวนี้เลย
ห้วย เตี้ย
ไปเดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวนี้แล้วสันนะ
แต่ว่าผมขอขายได้หนา500
โอเคให้1,000ไปเลย
เอาไปเอาครับ เพิ่นเพิ่งเผาเมื่อวาน
อยู่บ้านหนองคองเตี้ย
แมนเพิ่นเผาเมื่อวานนี่แหละ
โอ
งัวมั้นไม่ลูกอ่อนเหยียบเกิดไม่แล้วไปเหยียบ
มัน
มันไปซ้นเพิ่นเพิ่นเลยเหยียบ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 มันนี่ไปล้มเหยียบ
มันเหยียบมันยำเด้
แมน
วัน
บัดนี้เพิ่นก็เลยไปหุ่มไว้100,000 7 ตัว มันถือบ่ฮอดตัวละ20,000ถ้าพ่อเขาเจ้า150,000พ่อเสียได้บุญอะไรก็นั่น
เมียนได้เขาได้บุญพร้อม
เอา
เอา
ถึง200,000ก็ได้เพิ่นห้องไว้200,000
33
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
33
33
ครับแดงดีลึงดีขาคอยังดีเบิด
เอานะครับ
ดูคางก็ดีบ่มีตำหนิจักมอง
เอานะครับตัวนี้
ครับ
33,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคเบอร์ติดต่อนะพ่อ
เบอร์ก็081
081
002
002
8939
8939
ครับพ่อแหล่ครับ
พอแหล่เด้ออีหลีโหอีหลีที่พ่อนี่ไม่ได้ตัว
ครับครับอันนี้มันๆเล่นบ่
มือวานนี่เพิ่งเผามือวานมือก้อนนี่
โอ้จะไปนี่อยู่บ้านหนองพองนี่จิ
เพิ่นอัน แมนบ้านหนองคลองบ้านผม นี่แหละ นะครับไปเบิ่งเพราะว่าดิตนเพิ่นไหม
ง้ออยู่ฝากคอกหมูหันมาพี่เ
บอกมันเพิ่นอยู่บ้านหนองคลองผมอยู่บ้านหนองโกไปเบิ่งให้เพิ่นแน่เพิ่นเขาเจ้าให้แค่แสนเดียวดิตนอันคนเลี้ยงกันดอก
นี่ย เมียน
ดิตนคนตายไปซื้อให้เพิ่น200,000ก็ได้พ่อ300,000ก็ได้แล้วแต่ นะครับไปเบิ่งเอาแต่ว่าแสนหนึ่งมันหน่อยโพด เอามากวนแล้วครับ
ครับผม
ของเพื่อนครับตัวนี้ ไม่มีเจ้าของมาครับพ่อ บ่โอ้เพิ่นใส่หมวกอยู่ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีมวน
จ้าบาทครับตัวนี้พ่อ
เปิดไว้ 70,000
ขออยากถ่ายคลิปได้บ่นอ
ได้ครับได้โอเค
ตัวนี้เขาว่า 70,000ผสมไหมครับตัวนี้
แมน ผสมแล้วครับนี่ใบมีใบพร้อมครับ
ผสมตัวใดเนาะครับนี่
บิ๊กโชว์ครับ
บิ๊กโช ตัวทองไหมพ่อ
ตรวจแล้วครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
70,000ครับ
มันในลูกตัวของว่าตัวนี้
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้อง ตัวนี้เขาบอกว่าลูกสามในท้องครับตัวนี้นะครับ มือนี้มาตัวพอมือนี้
มาสองตัวละ
เอามาสองตัว
ที่ตัวน้อยตัวนึง
ตัวน้อยบาทครับตัวสั้นนะ
ตัวน้อย42
ตัวนี้ของไว้42,000 บาท
แมน
ลูกตัวใดแต่พอตัวนี้สิ
ลูกบนหูตัน
ฮุตตันนะครับ42,000 บาท เอาเบอร์โทรติดต่อนะครับพ่อ
086
086
22
22
35
35
101
101
พอสมาน
พ่อสมานครับเนาะเอาขอบคุณครับ
ครับ
เจ็ดวะ
ตัวนี้ เนี่ยดีดี
จ้าเอ๋พ่อ
ครับ
เป็นในมือนี่คือได้รอดเลยครับมือนี่
พอรอเนาะพอหารอเบิ่งงัวไปเข้าฟาร์มจักหน่อยนะ
แมนปะครับ
เมียน
เป็นจังไดมีถึกตาพ่อโตไว้มือนี่
ก็มีถือตาอยู่แต่ราคาบ่ถือตาปานไหนอะม่วน
มันบอกราคาบ่ถึกตา
ครับ
อ๋อราคาไหนที่ถึกตาพอ
พอก็เอาราคาถึกๆล่ะเพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าอยากได้น้ำพอเถียงให้พอเถียงหาราคาถึกๆไปให้แหน่
ครับ
พอเถียงก็กินจังหน่อยยังท่านบ่ได้ติพนาเว้าความซื่อกันโลดจังซี่นะเพิ่นว่านะ
ครับ
พอเถียงก็สิเว้าความซื่อไปซื้อทำนี่ก็สิขายทำนั่นไปจังซี่ล่ะ
ครับ เอาเดี๋ยวพอลองหากันนะบ่กวนแล้วเอาพ่อมือนี่ขายของกันเนี่ยเอาก่อนสิผมสิยางต่อก่อน
แม่น เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ห้วยบ่เอาหลายดอกเอา50,000
สองตัวหาหมื่นติพ่อ
ครับสองตัว50,000ครับ
ใส่พ่อไปขายคนกันปะ
ฮะ บ่มันเป็นลูกตัวดีเลยควายนะครับ
เอานี่บอกพ่อสองตัวนี้ห้องไว้50,000 เตี๋ย
ครับสองตัวนี่เสียว50,000หมูหันครับ
ฮะ
เพราะว่าพอเสียวอันออกขายออกไปเราก็เสียวอันเอางัวเข้าไปในฟาร์มจังหน่อยหาซื้องัวเพราะว่าทึ่นพอมันหน่อย
เอาพ่อผมวงโง่เนาะวก็วเนาะ
นี่ครับ ครับ
อันนี้นะค้านเขาก็ดีเด้อ
ข้านเขาก็ดีแข้งขาก็ดีน้ำในหมูหันครับ
ตัวนี้ก็ค้านเขาดีดิพ่อ
ครับ ตัวนี้มันเป็นนั่นนี่ลูกตัวดีคักเติบด้วยครับ เขาว่าลูกหลานบักเบิ่มพะนะเนี่ยตัวเนี้ย
ลูกร้านเบิ่ม
มันแข้งขาใหญ่
อ๋อสองตัวนี้50,000
ครับสองตัวนี้เสียว50,000ครับ
พ่อบอกซื้อซะหาผมมันมีคนเลี้ยงให้ผมซื้อพ่ออีหลีเนี่ย
เมียน
ราคาพ่อเสียบอกผมผสมเทียมผมก็หมดอะไรก็นี่
แม่นสองตัวเสียว 50,000ครับ
เขาจะได้ลูกแต่ละตัว
นี่ตัวนี้ยืนงามทำได้หมูหัน
แม่นวะครับ
เนี่ยตัวนี้ย่ามเอายืนนี่เอาไปประกวดได้เด้ตัวเนี้ย เนี่ย
<coughs> โอ้แต่ว่างามอีหลีเลยพ่อ
เนี่ยตัวนี้
พ่อบอกก็บอกซะสอกล้วยตัวนี้งามกว่ากล้วยผมอยู่ในคอกผมอยู่ในขายตัวมันน่ะ
เนี่ย แม่น
50,000อยู่ หาหน้าเอาไปไว้ในคอกเลี้ยงไปโดนๆที่บ่ได้ราคาดีดิพ่อ
แต่ว่าตัวนี้พอ มักตัวนี้กับตัวนี้หมูหันมักตัวไหนครับเอา
ผมว่าเขาคือกันทั้งสองตัวเลยพ่อก็ยังฝาแฝดเลย
แม่น แม่น
มันนี่ก็บ่ได้ขี่ลายอะไรเบิ่งเลยนะครับงามอยู่
บ่ได้ขี้ไล่
50,000นี่รีบพ่อ
แม่น
อันพ่อว่าคิดผิดคิดไม่บ่
บ่คิดผิด
พ่อคิดผิดเอาเบอร์ติดต่อนะครับ
อัดคลิปแล้วถึงสิบอก086 053
086 053
7817
7817
ครับ
พ่อเสียงเนาะ
ครับ
พ่อยังสี่พ่อคือเฮ็ดตาลิโตนแท้เพราะว่ายังตีควายมันคือตีถือเขาแต่พ่อ
ครับมันถือขายแม่มันได้หลายครับ
ขายแม่ได้แล้ว
ครับ
เอาพี่น้องครับพูดได้ได้นะผมบอกว่าสองตัวนี้50,000 บาทผมว่าหาห้าเลี้ยงขาดทุนนี่มาเอาเงินให้ผมคืนเพราะว่าเลี้ยงในเลี้ยงไปจักปีหนึ่งก็ได้เงินคืนอีกเท่าหนึ่งเท่าโตแล้ว
ครับ แมน
แม่นเนาะพ่อ
แมนครับ
เพราะว่ามันถึงตัวละ25,000ต่อไปอาจจะได้ตัวละ50,000ก็ได้เพราะว่ามันตัวใหญ่ขึ้น
ครับ
เอาบอกว่าแล้วพ่อ
ครับ อันนี้อันเดียว
เอาเดี๋ยวผมยังต่อกันครับพี่น้องนะครับ อันนี้มีเจ้าของบ่นอครับพ่อ นี่พวกนี้ครับจะบาทละพ่อตรงสิ ตัวนี้เอาไว้33,000 บาท แล้วตัวนี้ได้ครับพ่อ โอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ไงเนี่ย โอ้ตัวนี้บ่ครับ33,000 บาทอ่ะ มันนี่ว่าตัวพอมันนี่ เอามาสามตัวตัวได้อีกครับ จะบาทครับตัวนี้
ตัวนี้35
ตัวนี้35,000 บาท อีกตัวหนึ่งได้พ่อ
แดงเข้ม
แดงเข้มนั่นจะบาทพ่อตัวนั้นนะ
36ห้อง
ห้องไว้36,000 บาท ตัวนี้36,000 บาทนะพ่อเนาะ อ่ะนะครับตัวนี้36,000 บาทครับ มีเบอร์ติดต่อบ่ล่ะพ่อ เบอร์หยังเนาะครับ
064
064
290
290
1940
1940พอยังครับ
ก็หอยสี
ห้อยสี ครับ สวัสดีครับไอ้ ไปยืนน้ำผมบ่ ไอ้ได้เงินเดือนจักบาทอยู่นี่น้ำพ่อ เราหายจักบาท
ขายเมื่อนั้นก็ไล่ไปแต่ขาย
เดี๋ยวโทษนะครับวันนี้ขอติดไม้ก่อน ไอ้ขึ้นได้กระเป๋างามแท้ ใส่ขนาดว่ามึงดู <laughs> ใส่มีตัวใดเนี่ย
นี่ครับ
จักบาทครับตรงสิ
34ครับ
34,000 บาท
ครับ
ตัวนี้34,000 บาท
ครับ
ทองว่างเนาะตัวใดอีกครับ
ครับตัวนี้ครับตัวขาว
จักบาทครับตัวสีขาว
33
33,000 บาทตัวสีขาว
ครับ
เอาตัวต่อไป
ตัวแดง
ตัวผู้บ่
22ครับตัวผู้
22,000 บาท
ครับ
หมดไปไอ้
หมดแล้วครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
เอา 0811621253 ครับ
ซื้อไอ้ยังครับ
ซื้อ ถึงไอเหม็นครับ
ห้อยเหม็น
ครับ
เหม็นนี่เรียบไว้
ครับ
<laughs> จักบาทละตรงสี่ครับผม
ได้ขายอันนั้น
24,000 บาท ทองว่างครับตัวนี้ที่ไหน ทองว่าง เอามาตัวพอมือนี่
มาหาครับ
เอามาหาเหลือตัว
เหลือสาม
เหลือสามตัวไม่ตัวใดเนี่ยพ่อ
นี่ตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้เท่าไหร่กับ
ตัวนี้24,000ครับ
24,000 บาท แม่ทองว่างนะพ่อเนาะ
แมนครับ
24,000 บาท เอาตัวต่อไปได้พ่อ
แม่นี่ครับ
จะบาทละพ่อตัวสิ
แม่นี่36,000ครับ
36,000 บาท
ท้องใน3 เดือนกว่าแล้ว
ตรวจทองไหมพ่อตัวนี้
ยังไม่ทันได้ตรวจแต่ว่ามันเพิ่งผ่านมา3 เดือนกว่าแล้ว
อ๋อเสริมพันมา3 เดือนกว่าแล้วเอาตัวต่อไปพ่อตัวใด
โอ้ยแม่ลูกครับ
ตัวใดแม่ลูกตัวใดปะ
แม่ลูกตัวขาวๆครับ
ขาวขาวพูนป่ะครับ
ส่วนไกลๆ20,000ตัวนั้นพวกนั้น ว่าไว้25,000
25,000อ่ะเบอร์ติดต่อนะครับ
088
088
300
300
7992
7992พ่อยังครับนี่ครับ
พ่อหำครับ
พ่อหำไงป่ะพ่อ
โอ้ยพอสมควรอยู่ครับ
<laughs> สวัสดีครับอ้ายเป็นไงครับมื้อนี้
กับของอาตมาครั้งแรกครับอาตมาครั้งแรก
เอาอ้ายคือเดินสายไปทุกหม่องเลยครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆบ่ว่าอยู่สารคาม
เริ่มเล่นกันไหมอ้ายตอนนี้ครับ
หอตะเฮ็ดได้เดือนสองเดือนหนึง
บ่ได้
แม่นครับ
ท่านได้เงิน
บ่ทั้งรู้มันเฮ็ดจังไดบ่ล่ะ
เอานะครับเป็นกำลังใจให้ไอ้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ครับเดี๋ยวก็ดังครับเพราะว่าผมที่บอกเลย
ครับผม ครับ
ทำ YouTube มันผมเนี่ยคนไม่ดูแล้วแต่ว่าหันหาคนเห็นใหม่มันจะแนะนำหลายๆ
อืม อืม
คนที่เขาเบื้องหลาย
ครับ
ยิ่งยอดซับพันในฮอดแสนเนี่ย
ครับผม
ช่วง 3-4 หมื่น 50,000เนี่ยจะวิวขึ้นเลย
อืมมันจะขึ้นมาเองเลยมัน
ขึ้นแบบหลายบักคักอาจจะดังไปภายในช่วงที่ว่าคนติดตาม3
อ๋อ
ถึง 50,000หลังจากเกินแสนปุ๊บไอ้ก็จะเป็นที่ของผม
อ๋อ ครับผม <laughs> เอาฝากกดติดตามนะครับฝาก
จะมีคนเบิ่ง เอาช่องยังครับไอ้
ช่องเท้าเงาะผู้หากินหมานะครับช่
โอเค
องงัวจงควายนี่แหละครับผม
ถ้าผมถึกฟ้อง
สำรวจราคางัวควาย
ดูแลผมไม่ได้เด้อ
<laughs> ได้เรามาปรึกษา <laughs> ไอ้ก็ปรึกษา
มีคนติดตามอะไรในไอ้ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ได้พันกว่า
เอาพันกว่าเหลือชั่วโมงครบไปครับตอนนี้
ชั่วโมงได้3,700ครับ
เอาอีก300ชั่วโมง
<laughs>
ก็น่าจะผ่านโปรมือนี้มืออื่นแล้ว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับเป็นกำลังใจกัน
ครับสวัสดีครับ ครับเอาทำมาหากินได้ เอายัง ทางไหนต่อ สวัสดีครับคุณแม่ เอามาโต๊ะครับมือนี้
เลี้ยงวัวหน่อยตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
เนี่ย
อันนี้จะบาทแม่ตรงสิ
อันนี้ว่า18 18,000
18 18,000 บาท
แม่น
หัวหน่อยแม่นะครับเนาะ18,000 บาท ขอเบอร์โทรติดต่อนะครับคุณแม่
087
087
433
433
2318
2318แม่ยังครับ
แม่ท้อง
แม่ผมเอาสี่ซาผมนี่เอาขี่โผยแม่มา40 โลเอาบ่
เอา
<laughs> วันนี้ผมลอยเลยผมนี่แม่จะ40
จังหวันคือบ่เห็นหน้าดนหรอ ไปยังไง
อันลูกว่าสบายอยู่ของ ICU ผมออกเมื่อวานนี่ครับ
อ๋อเป็นหยังล่ะจังไดอยู่ใน
ปอดติดเชื้อ
อ๋อ
ครับบอกก่อนนะครับคุณแม่
อ่า
หันลูกว่าสบายว่าเฮ็ดเวียกกันแม่ เอามื้อนี้ผมแอบถ่ายอาจารย์คนก่อนนะครับมื้อนี้ เอาไอ้ผมถ่ายคลิปนะผมกลับแล้วสวัสดีครับพ่อ
ครับ
จักบาทแล้วครับคมนี่
77,000ครับ
77,000 บาท
ครับผม
ลูกมันตัวใดไอ้ตัวนี้
ลูก พอบ่ได้มาบ่อ่านอยู่บ่ลืมซื้อ
บ่มีพอลูกบ่มีพอแต่ว่าหางบ่มีพอไว้
งามครับ ยังก็ยังเขาว่าเอเชีย96พะนะพ่อว่า
แมนบ่
ครับ
เอานะครับ SK ยังกับบุรูเนาะไอ้เนาะจะมีใบให้อยู่แต่หล่นธรรมชาติเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับครับลงธรรมชาติครับ
ตัวนี้เนื้อหนังดีครับเม็ดสีดีหล่นธรรมชาติครับแล้วก็
ครับ
ผมว่าเลี้ยงเอาแม่ไปดูดนมลูกก็ซื้อ
สาวหน่อย
นะครับก็ถือว่าเลี้ยงได้เกินราคาแล้วเท่าไหร่ได้ราคา
77ครับ
77
ครับผมแม็ก77
77,000 บาทเอาเบอร์ติดต่อได้
ครับผม ครับ
เบอร์ติดต่อครับ
062
062
316
316
3945
3945ยังครับเนี่ย
คือเทพครับ
ไอเทพนะครับเนาะเอาบอกคนนะครับผม
ครับผม ครับ
เอาพี่น้องครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายครับผมขาย CK f o s m i c ครับถุงละ390 บาทพร้อมส่งครับถุง5 กิโลครับกินได้เกือบเดือนนะครับตัวหนึ่ง นะครับกับผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรผมก็เบอร์ 0813547077สำหรับวันนี้สวัสดีครับ